การจัดประสบการณ์ระดับประถมวัย ชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ครูประจำวิชา นางสาวนาตยา สิทธาพิทักษ์พงศ์ ว่าที่ร้อยเอกนพรัตน์ พรหมณี ผู้อำนวยการโรงเรียน อาจารย์ละออง พรหมณี ผู้จัดการโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลบ้านฟ้าใส สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนจังหวัดสุราษฎร์ธานี บทเรียนอิเล็กทรอนิกส์ในชั่วโมงต่อไปนี้เป็นรายวิชาภาษาไทย การอ่านชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง หน่วยที่เก้า บ้านแสนรัก เรื่องการอ่านพยัญชนะไทย กิจกรรมการออกเสียงพยัญชนะไทยได้ถูกต้อง การอ่าน การอ่านคือสำหรับทักษะการอ่านของเด็กระยะนี้ จะอ่านจากความเข้าใจและจากรูปภาพ โดยวิธีการสอนของเด็กอนุบาลอ่านหนังสือ โดยส่วนมากต้องเริ่มจากฝึกอ่านตาม คือ ครูอ่านนำให้นักเรียนอ่านตาม ครูชี้แต่ละคำว่าอ่านอย่างไร ถ้าเด็กอ่านไม่ได้ ครูจะช่วยแนะนำช่วยบอก จุดสำคัญคือ ครูต้องมีโอกาสได้ฟังเด็กทีละคน เพื่อให้สามารถชี้แนะในจุดที่เด็กแต่ละคนมีปัญหาได้ชัดเจนขึ้น จุดประสงค์การเรียนรู้ในรายวิชานี้ หนึ่ง เพื่อให้เด็กออกเสียงการอ่านพยัญชนะไทยได้ถูกต้อง สอง เพื่อให้เด็กอ่านพยัญชนะไทยตัว วอแหวน รอเรือ และพอสำเภาออกเสียง ว ล พ ได้ถูกต้อง เด็กๆ คะ คุณครูก็มีคำทายปริศนาเกี่ยวกับพยัญชนะไทยกอไก่ถึงฮอนกฮูกให้เด็กๆทายกันนะคะ วันนี้คุณครูจะนำพยัญชนะตัวใดเอ่ย ให้เด็กๆทายดูสิคะ เราไปฟังคำทายปริศนากันเลย ฉันคืออะไร สวมใส่บนนิ้ว มีเพชรเม็ดจิ๋ว ส่องแสงแวววาว อีกครั้งหนึ่งนะคะ ฉันคืออะไร สวมใส่บนนิ้ว มีเพชรเม็ดจิ๋ว ส่องแสงแวววาว เด็กๆลองทายดูสิคะ ว่าเป็นพยัญชนะตัวใด ติ๊กตอก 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 เก่งมากเลยค่ะ พยัญชนะ วอแหวนนั่นเอง แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่าพยัญชนะตัววอแหวนออกเสียงว่าอย่างไร เราไปดูกันเลยนะคะ พยัญชนะตัววอแหวนออกเสียงวอ อีกครั้งหนึ่งนะคะ พยัญชนะตัววอแหวนออกเสียงวอ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆคะ เราไปทายคำปริศนาคำที่สองกันเลยนะคะ ฉันคืออะไร เล่นในแม่น้ำ คนยกพายจ้ำ นำฉันเล่นไป อีกครั้งหนึ่งนะคะ ฉันคืออะไร เล่นในแม่น้ำ คนยกพายจ้ำ นำฉันเล่นไป เด็กๆทายดูสิคะว่าเป็นพยัญชนะตัวอะไร ติ๊กตอก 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 เก่งมากเลยค่ะ พยัญชนะตัวรอเรือนั่นเอง และเด็กๆทราบไหมคะว่าพยัญชนะตัวรอเรือออกเสียงว่าอย่างไร เราไปดูกันเลยค่ะ พยัญชนะรอเรือออกเสียงลอ อีกครั้งหนึ่งนะคะ รอเรือออกเสียงลอ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆคะ เดี๋ยวเราไปคำทายปริศนาคำที่สามกันเลยนะคะ ไปดูกันเลยนะคะว่าเป็นพยัญชนะตัวอะไร ฉันคืออะไร เล่นในทะเล สำเภางามเก๋ กลางใบใหญ่เอ้ย อีกครั้งหนึ่งนะคะ ฉันคืออะไร เล่นในทะเล สำเภางามเก๋ กลางใบใหญ่เอ้ย เด็กๆลองทายดูสิคะว่าเป็นพยัญชนะตัวอะไร ติ๊กตอก ติ๊กตอก เก่งมากเลยค่ะ พยัญชนะตัวพอสำเภานั่นเอง แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่าพยัญชนะตัวพอสำเภาออกเสียงว่าอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ พยัญชนะพอสำเภาออกเสียงพอ อีกครั้งหนึ่งนะคะ พยัญชนะตัวพอสำเภาออกเสียงพอ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆคะอย่าลืมกลับไปทบทวนพยัญชนะทั้งสามตัวให้คุณครู ฟังดูนะคะ เด็กๆคะ ที่คุณครูได้อธิบายพยัญชนะทั้งสามตัวก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมคะวันนี้คุณครูมีคำถามมาฝากเด็กๆหนึ่งคำถามค่ะไปดูกันเลยนะคะว่าคำถามว่าอย่างไร ภาพที่หัวล่างออกนอกได้แก่ เด็กๆดูนะคะคุณครูจะมีภาพพยัญชนะให้เด็กๆดู เด็กๆดูเลยนะคะที่คุณครูยกตัวอย่างภาพทั้งหมดนี้ให้เด็กๆดูว่า ภาพที่หัวล่างออกนอกได้แก่ ภาพอะไรเอ่ยเป็นพยัญชนะตัวอะไรเด็กๆคะเมื่อเด็กๆรู้คำตอบแล้วอย่าลืมอัดคลิปคำตอบส่งมาให้คุณครูต่ายด้วยนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆหยิบหนังสือการอ่านคำภาษาไทยสถาบันวิจัยชั้นอนุบาลหนึ่งเล่มหนึ่งขึ้นมาเลยค่ะตามตัวอย่างของคุณครูเลยนะคะ แล้วเด็กๆเปิดไปที่หน้าสิบห้าเลยค่ะ เด็กๆคะเมื่อเด็กๆเปิดไปที่หน้าสิบห้าเรียบร้อยแล้วหน่วยที่เก้าเราจะเรียนทั้งหมดสามพยัญชนะนะคะ แต่คุณครูจะให้เด็กๆอ่านคำไทยทีละหนึ่งพยัญชนะก่อนนะคะเราไปฝึกอ่านกันเลยนะคะ เด็กๆคะเดี๋ยวเรามาอ่านพยัญชนะตัววอแหวนกันนะคะว่า วอแหวนออกเสียงว่าอย่างไร เดี๋ยวคุณครูอ่านให้เด็กๆฟังหนึ่งรอบก่อนนะคะ วอแหวนออกเสียงวอ เด็กๆอ่านตามคุณครูสามรอบนะคะ วอแหวนออกเสียงวอ วอแหวนออกเสียงวอ วอแหวนออกเสียงวอเก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆคะพยัญชนะตัวที่สองคือรอเรือนะคะยังอยู่ในหน้าที่สิบห้าเลยนะคะ เด็กๆคะพยัญชนะตัวที่สองคือพยัญชนะตัวรอเรือนะคะเด็กๆไปอ่านออกเสียงตามคุณครูเลยนะคะ เด็กๆคะเรามาอ่านพยัญชนะตัวรอเรือกันเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้เด็กๆฟังหนึ่งรอบก่อนนะคะ รอเรือ ออกเสียงรอ เด็กๆอ่านตามคุณครูสามรอบนะคะรอเรือออกเสียงรอ รอเรือออกเสียงรอ รอเรือออกเสียงรอ เก่งมากเลยค่ะ เด็กคะพยัญชนะตัวที่สามนะคะเรายังอยู่ในหน้าที่สิบห้าอยู่นะคะพยัญชนะตัวพอสำเภานะคะ พยัญชนะตัวที่สามนะคะคือพยัญชนะตัวพอสำเภานะคะเดี๋ยวเด็กๆไปอ่านออกเสียงตามคุณครูเลยนะคะ เด็กๆคะเดี๋ยวเราจะมาอ่านพยัญชนะตัวพอสำเภากันนะคะเดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้เด็กๆฟังหนึ่งรอบก่อนนะคะ พอสำเภาออกเสียงพอ เด็กๆอ่านตามคุณครูสามรอบนะคะ พอสำเภาออกเสียงพอ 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 เก่งมากเลยค่ะเด็กๆเด็กๆคะอย่าลืมกลับไปทบทวนพยัญชนะทั้งสามตัวเลยนะคะ เป้าประสงค์ที่ได้จากการเรียนในหน่วยนี้ หนึ่ง เด็กสามารถออกเสียงพยัญชนะไทยได้แก่ วอแหวน รอเรือ และพอสำเภาออกเสียงลอ วอ พอ ได้ถูกต้อง เด็กๆ ให้ผู้ปกครองอัดคลิปการเรียนการทำแบบฝึกหัดและการตอบคำถามส่งให้คุณครูเพื่อที่จะประเมินพัฒนาการของเด็กๆแล้วนำไปประเมินผลพัฒนาการในการพิจารณาการเลื่อนชั้นในโอกาสต่อไปค่ะ จากที่เด็กและผู้ปกครองได้เรียนผ่านบทเรียนอิเล็กทรอนิกส์แล้วนั้น หากผู้ปกครองมีข้อเสนอแนะ สามารถแสดงความคิดเห็นและข้อติชม ครูผู้สอนจะได้ทำการพัฒนาและปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งให้ผู้ปกครองทำแบบประเมินความพึงพอใจ ผลงานของผู้เรียน และนำส่งกับครูประจำชั้นด้วยนะคะ อันหนึ่ง ทางฝ่ายวิชาการของโรงเรียนจะนำผลการเรียนการสอนมาทำการประเมินครูผู้สอน เพื่อที่จะได้พัฒนาและปรับปรุงการเรียนการสอนในโอกาสต่อไป ไว้เจอกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบาย